สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนกผู้ป่วยในเด็กโรงพยาบาลเจ้าพระยา วันนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลได้เล็งเห็นถึงการเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มในเด็กนะคะ วันนี้พี่บัวนะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้ห้องและการปฏิบัติตัวของน้องๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ผลกระทบจากการเกิดอุบัติเหตุจะส่งผลให้เกิด หัวปูด หัวโน สมองได้รับการกระทบกระเทือน กระดูกหักได้นะคะ ดังนั้นเราจึงมาขอความร่วมมือเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุการพลัดตกหกล้มกันค่ะ ทางโรงพยาบาลจัดสรรเสื้อผ้าให้เหมาะสมสำหรับขนาดตัวน้อง โดยเฉพาะความยาวของกางเกง ไม่ให้ยาวเกินไป เพื่อป้องกันการสะดุดหกล้มนะคะ รองเท้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องแสงสว่างภายในห้อง ควรเปิดไฟให้มีแสงสว่างที่เพียงพอ รบกวนเปิดไฟหน่อยค่ะ กลางคืนควรเปิดไฟทิ้งไว้1ดวงนะคะ ทางโรงพยาบาลของเราออกแบบที่นอนเฉพาะเด็กที่มีที่กั้นเตียง แนะนำให้ผู้ปกครองให้น้องนอนด้านใน และผู้ปกครองนอนด้านนอกนะคะ ไม่ปีนป่ายที่กั้นเตียง แบบนี้ไม่ได้นะคะ สำหรับเด็กโตที่อายุมากกว่า 4 ปี ทางโรงพยาบาลจัดให้มีเตียงฟูกแบบไม่มีคอก ผู้ป่วยนอนฝั่งที่มีเสาน้ำเกลือ และผู้ปกครองนอนฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเข้าดูแลของเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะ บ่อยครั้งเกิดการเกิดอุบัติเหตุจากการตกโซฟา ไม่ปีนป่ายโซฟานะคะ ไม่ปีนป่ายเสาน้ำเกลือ แบบนี้ทำไม่ได้นะคะ บ่อยครั้งการเกิดอุบัติเหตุเกิดจากการตกลงจากเก้าอี้ ในขณะที่น้องใช้เก้าอี้ควรมีผู้ปกครองดูแลอยู่ข้างๆนะคะ กระโดดแบบนี้ไม่ได้นะคะ หลายครั้งที่อุบัติเหตุเกิดจากน้ำหก พื้นเปียก หรือสะดุดของเล่น สามารถเรียกแม่บ้านได้เลยนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยกันดูแลเด็กๆเวลาเล่นของเล่นด้วยนะคะ ป้ายนี้จะติดหน้าห้องผู้ป่วยเด็กทุกเคส เพราะเด็กมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มทุกคนค่ะ ในขณะที่อยู่ในโรงพยาบาล ไม่ควรปล่อยให้น้องอยู่ตามลำพัง ถ้าต้องการความช่วยเหลือกดออดเรียกได้นะคะ